สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟไฟแซดซิตี้ครับ เซิร์ฟนี้เล่นได้เฉพาะมือถือครับ เป็นเซิร์ฟ mod ครับ เปิดมาแล้ว 7 ปีเลยนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟในตำนานนะครับ และตอนนี้เพิ่มระบบขายพระได้แล้วก็ออกกำลังกายในเซิร์ฟได้ด้วยครับทุกคนนะ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ ส่วนคนที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ลิ้งโหลดใต้คลิปไม่ต้องใช้ Discord เลยครับทุกคนนะ เข้าเกมสมัครแล้วเล่นได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดแรกในเซิร์ฟนี้ครับ ก็คือจุดสร้างพระนะครับ นี่สร้างพระแล้วก็เช่าพระได้ด้วยครับ นี่ที่ร้าน The Stone นั่นเองครับ นี่เดินทางมาที่ร้านนี้เนาะก็จะเป็นเหมือนงานตรวจวัตถุโบราณนะครับทุกคนนะนี่เลย แล้วก็เราไปหามวลสารมานะ จุดแรกครับทุกคนนะ เป็นจุดเช่าวัตถุมงคลนะครับ ถ้าเราเช่ามานะครับในราคา 5,000 เงินเขียวนะครับ เราก็จะได้เกราะกันภัยมาครับทุกคนนะ เอามาใส่ในตัวนะครับ มันก็คือเกราะดีๆนี่เองครับทุกคนนะนี่เลย แต่เขาจะเรียกว่าเป็นเกราะกันภัยครับ เห็นปะไอเดียโคตรดี <laughs> เอาเกราะกันภัยมาใส่ตัวครับ ก็จะได้เกราะมาจริงๆนั่นเองเนาะ แล้วก็ถ้าเราไปหามวลสารมานะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวพาไปหาด้วยนะครับแล้วก็นำมาสร้างพระตรงนี้ครับ การสร้างจะเป็นเหมือนการสุ่มนะครับทุกคนนะ เราจะได้พระมา 4 แบบนะครับ อันแรกก็คือพระชัยชนะ อัน 2 ก็คือพระมารผจญนะครับ ราคาก็จะปกตินะ แต่ว่าถ้าเราโชคดีนะครับ เราจะได้พระสมเด็จเงินแสนกับสมเด็จเงินล้านนะครับ โอกาสติดนะครับ เงินแสน 50 องค์ต่อเดือน ส่วนพระเงินล้านนะครับ สมเด็จเนี่ยได้ถึงจำนวน 5 องค์ต่อเดือนนะครับ นี่ล้านแตกในเดือนเดียว 5 องค์นะครับ ทุกคนนะ มาสุ่มกันดูนะครับ หลังจากที่เราได้มวลสารมาเนาะ พอเราได้พระมาแล้วครับ เราก็นำมาขายจุดนี้เลยนะครับ มีพระอันไหนก็นำมาขายได้เลยครับ นี่อันนี้ก็เป็นระบบขายพระของเซิร์ฟนะครับ นี่แต่ว่ามันดีตรงที่สุ่มเอานะครับ เราจะได้พระปกตินะที่สามารถเอามาเช่าต่อได้นะหรือว่าจะเป็นพระที่ราคาเงินแสนหรือเงินล้านเลยนะครับ นี่รวยได้เลยนะครับ บอกเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่อยากจะสร้างพระเนาะ เอามวลสารที่เราได้มานะครับนำมาขายตรงนี้ก็ได้นะครับ มวลสารก็คล้ายๆกับแร่นั่นแหละนะครับ และในเซิร์ฟนี้เขาก็แปลงมวลสารให้กลายเป็นพระได้นั่นเองครับทุกคนนะ นี่ระบบนี้เข้าท่าเอาเรื่องนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะไปหามวลสารครับทุกคนนะ มาหาแถวพีระมิดนี่แหละนะครับ มันจะเป็นงานตรวจหินโบราณนะครับทุกคนนะ นี่เดี๋ยวเราจะได้หินต่างๆมาเนาะแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องมีครับก็คือต้องมีเลเวล 5 ก่อนนะครับ แล้วก็ต้องไปออกกำลังกายด้วยนะครับ ออกกำลังกายต้องมีความแกร่งบวก 5 เท่านั้นครับทุกคนนะง่ายจัดเลยเนาะ นี่เลยเราก็แค่มาสมัครครับ แล้วเราก็มาตรวจหาแบบนี้เลยนะครับ ตรวจหาสักพักนะครับ มันก็จะมีจุดบอกนะครับว่า ไอ้มวลสารนั้นอยู่แถวไหนหรือว่าวัตถุโบราณต่างๆนะครับนี่เดี๋ยวเราก็วิ่งมาเก็บแค่นี้แหละครับทุกคนได้แล้วนะครับง่ายจัดเนาะและวิธีการเสริมแกร่งในเซิร์ฟนี้ครับก็คือการออกกำลังกายนั่นเองครับนี่ในเซิร์ฟนี้ออกกำลังกายได้ด้วยครับทุกคนนะและถ้าใครจะออกกำลังกายนะครับต้องมาสมัครสมาชิกที่ยิมแห่งนี้ด้วยนะครับถึงจะออกกำลังกายได้นะครับนี่เหมือนกับชีวิตจริงเลยนะแล้วก็วิ่งไปที่เคาน์เตอร์นะครับทุกคนนะแล้วก็ไปสมัครได้เลยนะครับนี่มีสมาชิกรายเดือนอะไรต่างๆด้วยนะครับทุกคนไม่ธรรมดาแล้วก็การออกกำลังกายนะครับมันเพิ่มการเสริมแกร่งของเรานะครับก็คือเพิ่ม damage ของตัวเราด้วยนะครับสมมติว่าคาตานะของเราตีได้ประมาณสักเท่าไหร่ดีประมาณสัก13 damage เนาะและค่ามวลกายของเราเพิ่มไปอีก5นะครับ damage จาก13มันก็จะบวก5กลายเป็น18นั่นเองครับทุกคนนะนี่ไม่ธรรมดาน่าสนใจมาทุกคนนะในเซิร์ฟนี้ก็มีระบบแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็การออกกำลังกายก็มีหลายแบบด้วยนะครับทุกคนน่าสนใจเหมือนกันนะครับนี่ลองมาเล่นกันดูนะครับ และต่อไปเดี๋ยวมาดูมือถือในเซิร์ฟนี้นะครับของเยอะจัดเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ Twitter ครับหรือว่า x.com นะครับนี่แล้วก็โพสต์ได้เลยครับทุกคนนะอยากโพสต์อะไรก็โพสต์ไปเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ด้านล่างมันจะมีเหมือนรูปกล้องอยู่นะครับก็คือเราสามารถที่จะถ่ายรูปหรือว่าแคปจอตรงนี้ได้เลยครับนี่กดถ่ายตรงนี้นะ มันก็สามารถโพสต์ได้เลยนะครับนี่ถ้าเรายืนอยู่ตรงไหนอะไรเท่ๆเต้นอยู่หรือว่าทำท่าทางอะไรก็ว่าไปนะครับนี่ถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์เท่ๆได้เลยครับทุกคนนะนี่เลยมีชื่อเราครับและที่สำคัญนะกดหัวใจให้เพื่อนได้ด้วยครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียวทุกคนนี่ไงเห็นป่ะ <laughs> เฮ้ยอันนี้เจ๋งดีอยู่ทุกคนกดหัวใจให้เพื่อนได้ด้วยนะครับนี่แล้วก็จะมี Shopee ครับทุกคนนะ Shopee ก็คือการเติมตังค์ในเซิร์ฟนี้นะครับหรือว่าการ donate นั่นแหละนะครับนี่แก้ไขตัวละครอะไรต่างๆครับดูวิธีการเติมเงินนะแล้วก็ดูพวก VIP ต่างๆในเซิร์ฟนะครับแล้วก็ในการตั้งค่านะครับก็สามารถตั้งค่าได้หลายแบบนะแล้วก็สามารถที่จะดูไอเทมในเซิร์ฟได้เลยนะครับเลือกหมวดหมู่ก็ได้นะครับทุกคนนะละเอียดสุดๆเลยนะครับทุกอย่างเป็น mod หมดเลยนะครับทุกคนนะนี่เลยมีรูปให้ดูครับของโคตรเยอะนะครับนี่ในเซิร์ฟนี้นะครับเซิร์ฟในตำนานนะเปิดมาตั้ง7 ปีครับทุกคนไม่ธรรมดา แล้วก็พวกแฟชั่นก็มาหมดเลยนะครับนี่ดูดิมีหมวกกันน็อกดูนี้ด้วยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาหมวกกันน็อกสกาเนาะเลกเก้อะไรเงี้ยแล้วก็มีพวกผ้าปิดปากครับมีเกราะโอ้ยเยอะจัดครับทุกคนนะแล้วก็ถ้าเราจะซื้อนะครับสามารถมาซื้อได้เลยครับทุกคนนะเป็นสายฟรีก็ได้ครับทุกคนนะสามารถเลือกได้เลยนะครับนี่มันก็จะมีแฟชั่นต่างๆพวกนี้นะครับถ้าเราอยากซื้อก็มาซื้อได้เลยครับไม่ใช่ว่าใช้แค่เงินเขียวนะเราต้องไปขุดแร่นะครับทุกคนนะหรือว่าไปหาวัตถุดิบต่างๆมา craft นั่นเองครับทุกคนนะแล้วโอกาสติดก็ 100% นะครับทุกคนนะนี่แค่เราไปหาวัตถุดิบมานะแล้วก็เอามา craft เลยนะมันจะบอกนะว่าแต่ละอันนี้ต้องการอะไรบ้างแค่นั้นแหละครับทุกคนนะ แล้วก็ UI ในกระเป๋าก็สวยนะครับทุกคนนะ แล้วก็ระบบที่ค่อนข้างล้ำด้วยนะครับทุกคนนะ อย่างกับMTA เลยก็ว่าได้นะครับ นี่มีระบบแก้ไขอะไรต่างๆแบบนี้เลยนะครับ และทุกอย่างนี้สัมผัสใช้นิ้วกดหมดเลยนะครับ ทุกคนนะนี่ไม่ต้องพิมพ์อะไรนะ นี่ ง่ายๆนะครับ ทุกคนนะในเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟมือถือด้วยนะครับ ทุกคนนะทำได้ขนาดนี้เลยนะครับ เราสามารถปรับแต่งแก้ไขอะไรได้หมดเลยนะครับนี่และแน่นอนนะ ทุกคนสามารถเห็นได้หมดนะครับ สามารถขยายหน้ากากอะไรก็ว่าไปครับทุกคนนะ <laughs> ว่ะเข้าท่าดีครับเซิร์ฟนี้แล้วก็ลืมบอกไปว่ะเซิร์ฟนี้เปิดไมค์ได้ครับ สังเกตที่มุมขวามือนะเป็นรูปเหมือนไมค์อยู่นั่นแหละ เปิดไมค์นะครับ ทุกคนนะจะเป็นการกดแล้วก็พูดเลยครับทุกคนนะ ถ้าเราจะปิดก็กดปิดอีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็นการเปิดค้างไว้เลยนะครับ ไม่ต้องกดค้างที่จอด้วยครับทุกคนนะ ถ้าเราจะ กดเปิดแล้วก็พูดไปเลยก็ได้แบบนั้นนะครับ ทุกคนนะในเซิร์ฟนี้ไม่ธรรมดานะแล้วก็ต่อไปครับ เดี๋ยวพามาดู สถานที่จัดบอลลูนครับ แล้วก็สถานที่แต่งงานด้วยนะครับ ทุกคนนะนี่มี map สวยๆให้ด้วยนะครับ นี่อันนี้เป็นจุดบอลลูนนะครับ ทุกคนนะสามารถขึ้นไปขี่ได้นะครับ ขึ้นไปหลายๆคนก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดจัดแต่งงานนะครับนี่มาพรีเวดดิ้งได้ครับ ใครมีสาวลองมาเล่นกันดูครับ เซิร์ฟนี้คนเล่น100บวกๆเลยครับ สังเกตที่มุมซ้ายบนนะ แล้วก็มุมขวาล่างนี่จะเป็นทั้งวันที่แล้วก็เวลาจริงเลยนะครับ ทุกคนนะของเซิร์ฟนี้นะครับเน้นเล่นแบบชีวิตจริงนั่นเองครับนี่ส่วนด้านในครับก็จะมีจุดคอนเสิร์ตด้วยครับทุกคนนะสามารถมาจัดกิจกรรมตรงนี้ก็ได้ครับ หรือว่าเอาเพลงลิงก์ YouTube มาเปิดเลยก็ได้ครับทุกคนในเซิร์ฟนี้นะ นี่โคตรเฟี้ยวนะครับ เปิดแบบมันๆแล้วก็เต้นได้ด้วยครับทุกคนนะนี่มาเต้นเล่นกันตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ไม่ธรรมดาทุกคนลองมาเล่นกันดูครับสำหรับเซิร์ฟนี้ครับระบบโคตรเยอะนะครับ ส่วนใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเซิร์ฟนี้สามารถโหลดมาเล่นได้เลยครับ ไม่ต้องเข้า Discord เพื่อรับ whitelist เลยนะครับ ทุกคนนะในเซิร์ฟนี้ไม่ธรรมดาครับฝากเข้ามาเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม